สวัสดีครับผม อ่าธนดลพรหมล่านะครับ ชื่อเล่นชื่อโต้งนะครับ มาจากโรงเรียนเลยพิทยาคมจังหวัดเลยนะครับผมวันนี้ก็มาอบรมโค้ชผู้สร้างแรงบันดาลใจแล้วก็คลินิกฟุตซอล
อ๋อครับผม ครับ
ของสสสครับผม
ครับ
ก็สำหรับการอบรมวันนี้นะครับ ก็เพิ่มมุมมองนะครับกับตัวทั้งคุณครูแล้วก็โค้ชนะครับผมกับการที่จะนำไปพัฒนาเด็กๆอย่างถูกต้องนะครับในชุมชนในสังคม หรือแม้กระทั่งในโรงเรียนของเรานะครับผมให้เกิดการพัฒนาอย่างถูกต้องนะครับผมไม่ว่าจะเป็นทั้งด้านร่างกายด้านจิตใจด้านอารมณ์ด้านสังคมแล้วก็สติปัญญานะครับอันนี้คือสำคัญมากๆครับผมไม่ได้มุ่งเน้นไปที่ผลแพ้ชนะแต่มุ่งเน้นที่พัฒนาการของเด็กนะครับผมอ่ายกตัวอย่างเช่นสำหรับการฝึกซ้อมนะครับผมมันก็มีวิธีการที่หลากหลายนะครับผมที่จะใช้คำพูดหรือว่าการสร้างแรงจูงใจให้กับเด็กนะครับผมซึ่งในยุคปัจจุบันนี้ก็ถือว่าในเรื่องของ
ครับ
Social Media ก็ถือว่ามีผลกระทบมากๆกับเด็กที่เขาอยู่ในวัยกำลังพัฒนานะครับผมดังนั้นในการฝึกซ้อมนะครับผมก็ควรที่จะเป็นลักษณะของมองภาพการพัฒนาของเด็กในทุกๆด้านครับผมในการใช้คำพูดก็จะเป็นการสร้างข้อตกลงกับเด็กมากกว่าครับผมในเรื่องของการทำผิด
ครับ ครับ อืม
นะครับผมทำผิดอ่าระเบียบที่ได้พูดคุยได้ตกลงกันไว้ตั้งแต่
ครับ
เบื้องต้นที่รับเข้ามาฝึกซ้อมว่าอ่ากฎกติกาการอยู่ร่วมกันมีอะไรบ้างหนึ่งสองสามสี่ครับผมอ่าถ้าเด็กเขาทำผิดนะครับผมก็จะใช้เป็นการเตือนนะครับผมแต่คำพูดกับเด็กก็จะไม่มีคำหยาบนะครับผมไม่มีคำหยาบแล้วก็จะไม่มีมึงกูกับเด็ก
ครับ อืม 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 ครับ
นะครับผมก็จะเรียกเป็นชื่อแล้วก็พยายามจำชื่อเด็กให้ได้ก็
อืม
เน้นอ่าในเรื่องของการสร้างสัมพันธ์ที่ดีกับเด็กด้วยเพราะว่าเขาก็จะเชื่อใจในตัวเรา
อืม
ครับผม
ถือว่าเป็นมิติใหม่ของ สรส เลยเนาะ
ครับผมใช่ครับ
คือการแข่งขันก็เป็นเรื่องเป็นรองไปแล้ว
ใช่ครับ
แต่เรื่องมนุษยสัมพันธ์หรือว่าความมีน้ำใจเป็นนักกีฬาสุดยอดนะ
ใช่อันนี้คือเป้าหมายหลักเป้าหมายสูงสุดของกีฬาครับ
ครับ ครับ
เป็นอ่าการสร้างสัมพันธภาพที่ดีต่อกันนะครับฟุตบอลมันจบแค่หรือฟุตซอลมันจบแค่ในเกมนะครับผมมิตรภาพก็ยังคงอยู่
ครับ ครับ อืมครับผมขอบคุณมากครับผม
นะครับผม ครับผม ครับ
เยี่ยมเลยนะครับ โค้ชรุ่นใหม่ครับ สุดยอดครับ
ครับ
แหม รูปหล่อด้วย ดูบรรยากาศทั่วไปครับผม
เอาเปลี่ยนต่อครับ